ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับต้มน้ำเพื่ออีหยังพี่น้องว่าเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เออข่าลงไปก่อนเลยข่าแจข่าหน่อยข่าแจทิ่มลงไปปักลงไปปักลงไปเออไว้ขีดตูดใส่ลงไปให้เบิดเลยใบขีดตูดโอ้ยอันนี้อันนี้เราควรสิทุบก่อนเด้อเดี๋ยวสิบอกว่าเมนูหยัง เอฟ ซี ขอมาหลายเหลือเกิน อี พี นี้ เอฟ ซี ขอมาหลายเหลือเกินเดี๋ยวจัดให้อืมเบิ่งอันนี้อีหยังบาดนี่เกียบ่พ่อพี่น้องนี่เกียปฏิว่าบ่เฮ็ดซอยมาจอบซะถ้ากินปฏิว่าให้บ่าวมีดิพ่อใหญ่สวานี่เว้าดีดีเอาไปเกียลงไปอืมแก้วเกียลงไปปักเข้าไปพี่น้องผมเดี๋ยวก็ฮู้วัตถุดิบหลักของเฮาคืออีหยังมื้อนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน้าซ้ายมากินให้ได้เด้อสูตรมื้อนี้สูตรบ่าวมีเด็ดแน่นอนพี่น้องผมสิเป็นเมนูหยังนั้นเดี๋ยวถ้าเบิ่งส่วนผสมหลักของพ่อใหญ่สนองก่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นกำลังคั่วพี่น้องว่าเมนูอีหยังถ้าเบิ่งอย่ากระพริบตาทิ่มลงไปเดียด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 เรียบร้อยแล้วบ่พ่อใหญ่สอคันเรียบร้อยเอามาลงเด้อฮะเดียดพุ่นแล้วเดียดได้โลเขาเอิ้นว่าเดียดได้โลอืมถ้าเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังกินแซ่บบ่แซ่บอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาพี่น้องเอ้ยวัตถุดิบมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่าวมีเอาลงเองวัตถุดิบมาแล้วพี่น้องผมแก้วแก้วแก้วพี่น้องนี่คือวัตถุดิบของเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือวัตถุดิบของเฮาจัดไปจวดอืมบ่ให้เบิ่งเป็นจังไดพี่น้องผมดิวเด็ดเผ็ดมันกันแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ขอมาเฮาจัดให้พี่น้องผมกับต้มเปรตปลาไหลต้มปอบปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะอืมอ่ะสามตัวเค็งๆพี่น้องเลยอืมอย่าติดเลียงเด้อล่ะพี่น้องเฮาสิบ่ทันคนเฮาสิบ่ทันคนเฮาสิตักเมือกตักข้าวออกก่อนขนาดล้างด้วยใบอีหยังที่มันหยาๆโลดเด้นี่อืมนี่แหละครับพี่น้องผมคือบ่ลูกเตี้ยบ่แข็งดอกอย่ากะเว้าไป
นี่ใส่ละหนูตัวนี้
เอาไว้แล้ว
ไว้นำกันบ่
บ่ดิ ไว้แต่เครื่องมองตากสิ้นดิ มันถูกต้องแล้วว่าอันภาชนะอันต้มปลาไหลเฮานี่ อืม อ่ะพี่น้องผม จัดไป โอ้ยบ่ยาก เฮ็ดเองเฮ็ดเองบ่ยาก ใส่ถุงนำกันไว้โลดเพิ่นนี่น้อง ใส่ถุงไว้นำกันโลด
สองชั้นพอดี
ใส่เป็นหยังบ่าวมียังใส่ใบบักขามก่อนแม่นบ่พี่น้องเพราะว่าหยังอยากได้ความสมของใบบักขามให้มันออกมาได้หลายมากที่สุดพี่น้องอืม ถ้าบ่สมพอนั่นบักนาว ปิดมาบีบใส่ ได้การ
ขัวขัว ตำบักพริกกับ หัวสิงไคครับ
ต่างคนต่างไป
ใส่อยู่บ่สี่สิบ
ฮะ
ใส่อยู่
ใส่ก็ใส่หั่นตัวแล้วแต่บ่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ ฮึบ ผัดเผ็ดงูเห่าน่ะทอนแซ่บย้อนบักสี่สิบบ่ หาเว้าไปทั่ว บักฟุกกับเผ็ดแต่ว่าแซ่บทนมันก็อดสากินเบิดคือกันคือคือกันมันก็ได้ ของข่อยสิได้กินห้าคาบ เจ้าคิดเบิ่งว่าข่อยได้กินห้าคาบมันสิส่ำใด โอ้ยเดือดแบบ นี่ล่ะพี่น้องคันต้มบ่าวมีว่ามักไฟที่มันแบบรุนแรง แบบนี้
มาแล้วสุด
มาแล้ว เดี๋ยวข่อยจัดการเองเจ้าท่ากินแซ่บๆโลด หมอนี่ขอแสดงฝีมือ หมอนี่ขอแสดงฝีมือพี่น้องผมมาเด้อในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดเนาะไอ้นุกูล ชมรมคนบากหุ้มไอ้นุกูลไอ้แซมซักวาว ไอ้ ถือกวางประคองชีวิตในอันวีหนึ่ง ไอ้บรรจงท่องน้อยไอ้แล้วแลนายเนาะครับพี่น้องเนาะไอ้เซียนอีสาน อ่าไอ้แอง ไอ้แองบ่ซื้อแองแองเชบ่ แล้วก็ไอ้ ชินเทียนหั่ง ชินเทียนหั่งนี่ล่ะ จักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่เป็นพิพัฒน์ไอ้ทองปานตับโพไอ้อีหยังว่าไอ้เสือใหญ่บ่ โอ้ยหลายพี่น้องมันก็จำชื่อบ่ได้อีหลีเด้เดี๋ยวนี้ก็เราว่าเอิ้นเอิ้นบ่กินข้าว ลองแม่นกะ สิแตกของดีๆเพิ่นบ่เอิ้นเพิ่นว่าจังซี่ก็ว่าให้กัน มันก็จำชื่อบ่ได้แต่ว่ามา ของมักหมู่เจ้านั่นล่ะนี่ หมู่เจ้าก็เจ้าของช่องเด้เจ้าด่าข่อยก็ซ้ำด่าเจ้าของเด้ข่อยบอกให้ นี่เด้หัวสิงไข่เอา
โอ้ย
เอามาพี่เดี๋ยวตำเอง
พูดพูดดี
บ่ เอามาพี่เดี๋ยวตำเองซั่นดอกมันตำ บักพริกหัวสิงไข่ ใบขี้ตูดมีกระเทียมบ่ เออคันมีแล้วก็แล้วตัว เขาสิต้มให้มันเปื่อยพอดีแล้ว เพื่อความไอ้นี่เดี๋ยวบ่าวมีสิใส่นี่ให้เบิ่ง น้ำปลาก็ต้องทิพรสเด้อเข้าซะทิพรสก็ได้ เอา ไป น้ำปลาลงไปซ้ำนี่พี่น้องผม อันนี้น่าจะเป็นผงนัวอยู่ดอกสู้รสอยู่ตัวนี้ยัน เพื่อเจียววะ สู้รสว่านี่พ่อพี่น้อง ปรุงหน่อยๆขาวๆนี่ เอา ใส่ลงไปสู้รส โอ้ สิได้ซื้อสู้รสแทนไปเฮ็ดกินเฮียนหลังใดนี่มันต้องซื้อเครื่องให้เพิ่นตัวพี่น้อง ผ้าโล่ผ้างาน อืม ในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดพี่น้องผมมามาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันเนาะพี่น้องเนาะอืม กะสูตรเหมือนเดิมคือเก่าแล้วพี่น้องผมบ่แซ่บป่วย ตัวซ้ำนี่พอดีต้มก็สิวางสันย้อนหยังพี่น้องเพราะว่า คันตัวใหญ่มันเปียยาก ตัวซ้ำนี่พอดีต้มพอดีกินเนาะพี่น้องเนาะน้ำ ใสๆใบบักขามมือ มันโพดคักเด้อ คุณพ่อเราต้อง ติดตามเมนูเฮาประจำพี่น้อง คุณพยัด ตาหักพี่น้องผมตาหัก เป็นคุณพ่อที่น่ารักผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ้านใกล้เลียนเคียงกัน สารทุกข์สุขดิบ ถามไทยซึ่งกันและกันดีดีพี่น้องเลย แต่ว่าเมนูของเฮาแต่ละอย่างบางครั้งเราก็เอานำบ่ได้อีหลีนั่นล่ะ ดูเดือดโพด อืมเป็นหยังบ่าวมีต้องการสีนี่บาดให้มันมีสีของพริกจักหน่อยนั่นนะ อืม เบิ่งบาดเพิ่มความเผ็ดของพริกป่นเข้าไปจักหน่อย ได้การบาดนี่นี่แก้วอ้าวพี่น้องไปอยากไปกินไปแซ่บก็ไปพ้อกันอยู่ภูเขาเด้อบาดเด้อ อืม พุ่นนะ พุ่นนะ ธรรมดาบ่หมู่เจ้าว่า พุ่นนะ พุ่นนะธรรมดาบ่หมู่เจ้าว่าเจอกันพี่น้องผมแก้ว ใหญ่เกินไปคุณพ่อ
ใช่หรอบ่ ใช่ขัวมัน
ฮะ ไหน
ที่ที่หมดเลย
ใส่ผักให้แมว มามาบ้าวติง บ้าวติงบ้าวขวาดมากินน้ำกัน โอ้ มีหวัด โอ้ โอ้ยต้มน้ำแบบข้นๆน่ะ ไว้คันปล่อยไปโดนก็นี่เข้ม ปงพี่น้องผมแก้ว โอ้ยตัวนี้สอบ นี่
อิหยัง ปลาไหลบ่ล่ะ
โอ้ยแม่นครับผม
บู๊ยเป็นตาแซ่บ
เด้อละคนนี่
อืม
เปียดีเป็นตาไหน
ครับผม
รถเตรียม
อืม
ไป
มา ไม่ควานไปอยู่บ่มื้อนี้นะ ไปว่าซั่นอืมพี่น้องผม สวัสดีครับพ่อศักดิ์ มาครับพ่อศักดิ์ของเฮาเนาะ เป็นพ่อของบ่าวมีนี่เองโอ้ยบ่ได้ไปไหว้ปีหน้าจังไหว้พี่น้อง
เพียงไงล่ะ อาการ การดีแข็งแรงผู้แข็งงาน
ก็เสีย พอสั่งมาซิมให้แน่นี่
เอาเลยครับเอาเลยพอว่าท่านนั้น ท้องว่าท่านท้อง
ฮะ
พอเราเอาน้ำมากินได้ท่อน เอาน้ำมากินแล้วว่าท่านกินน้ำ
บ่ถือหรอกความมั่นต่อเลยเฮา กินก่อนเนาะไปยี่น้องเนาะกินก่อนบ่ กินก่อนบ่เอาไปนี่สองเฮา
สองคน
อืมจะตำเราบ่เฮีย
ห้อม
บ่จังตำไป ดึงมันหนีรถเป็นหยังเนาะเฮาก็เฮ็ดเวียกต่อรถ เฮาก็เฮ็ดงานของเฮาต่อ
พอสิบไปเลย
บ่แล้ว
เอาเข้าไปของเขากัน
เอาของเขาตัว เบิ่งพี่น้องผมมาเบิ่ง ที่ครัวที่ครัวไอ้งัวว่าสักหัวม้ามงัว เบิ่ง โอ้ยเปียดูกร่อนเลยพอสัก มันเข้าตรงตาแดง
อุ้ยใส่ซ่าบ่เห็น
ใส่ ทูแนวที่พอสักคิดพ่อว่ามันต้องได้ใส่
เอ้ยสุดยอด
ครับ คุณพ่อหักของบ่าวมี จัด
ยอดปลาขนาดโอ้ย
กินแหน่ตอนศีลมันนะ ซักเอาลวด
สุดยอดครับว่า
เดี๋ยวผมซักออกให้ อืมเอาไปเอาไป แจกกิตติมศักดิ์ของเฮา พี่น้องผม
โอ้ยต้องบ่ขวดสินก่อนจะได้กินน้ำ
อันนี้ไม่ค่อนมากินบ่
นี่ก็แซ่บครับพี่ทอง
ร่องครับบ่ร่องบ่หูที่ไม่ค่อน
อืม
จักว่าได้กินกินปิ้งพุ่นเขายังเสียงใส่บางลั่นกินก็หมู่ละ ก็หมัวดีพี่ล่านี่ ปิ้งใส่เกียร์นี่แซ่บคักอีหลีหำ
ว่า
แม่นครับบ่ได้มีเวลาถาปานนั้น
ลุงพล
มาแม่
แล้ว
ได้ละ
ตุบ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 
มามามา
มามาอาจารย์
มาแม่นี่เอา
อ๋อบุญเนาะ
เอา
แซ่บคักแซ่บคักมา
ฮะ ต้มปลาต้มปลาไหลออกมา
อ้อมสินขมบ่นี่ อ้อมขมแม่นบ่
มามัน
ห่วยมันบ่เกี่ยวกับปวดขาที่ปลาไหลอย่างนี้พ่อลุง กินลงไปท้องบ่ได้ยิน
เอาไม่กินมาแล้วนี่นางไม่เห็นบ่ล้ำบ่ได้เอามาให้
คิดว่ามันหมุนเราสิคิดว่ามันหมุนน่ะนะ
ฝีมือครับเจ้า
เออเออ
เอาลูกพี่
เตอ
เอาอ้อนก่อน
มึงบ่ มึง
บนนี่
มึงบ่ต้องเปิดเตอ
มาเลี้ยว
มึงนี่ล่ะจี
เบ้าเบ้ามีตัวมันโต
ไอ้เอามีดมาเอาไปเตยไปแอน
โชว์ทักษะ
ไปของจักกลับ
กลายเป็นภาษาเบิ่ง ไล่ดูกเลยครับผม
อันเมื่อวานนี้
เลย
มันบ่ไปขายของสามมื้อแล้วมันให้ลูกมันไปขาย
อืม
ตัดเอาเลย
ขายบ่ได้เงินบัดอีเดืออีปากของ
เออ พ่อแม่พระเจ้าปวดขาดิ
ลูกจะของโกงบ่ ป้ามันก็หัวหมอ
มามามา
เอา
ขายบ่ได้
ไปเลยเด้อ
เอา
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับพอซักของเฮาอยู่น้ำเพิ่น
กูสร้างเขาเกี่ยวกู
อยู่ อยู่น้ำเพิ่นมา
ไปแล้วมันเกี่ยว
อยู่น้ำเพิ่นมาตะเล็กตะหน่อยเด้พี่น้องอันนี้ทีมงานสวของแท้
อืมขาคือเขากินเอานั่ง
พบ พบรุ่นใหญ่บ่ผิดหวังพี่น้องผม
ที่นั่งนี่ เอา ห่วย เดี๋ยวเกิดได้ไหมเลย ตบปลาไหลดิมันนี่ เบิ่งว่า
หนูไม่เบิ่งบ่ ปะทักไปบอกเบิ่งเบิ่ง
อ้าวบักอันนี้อยู่หลังคาบักหลายหนึงอ้าย
เบิ่ง YouTube พ่อเนี่ยว่าซั่น
ไหล ไหล
บัก
อืม
น้ำแม่บักโซนแม่
กินเจริญอาหารลูกเต้าเขาเห็นมันก็ดีตัว
เอาขึ้นอีกเลย นี่เด้เงามัน
เออ
ยับมันขึ้นหลังคา
จัดไป
เออกินกับน้ำมันสิละมันกินกับหลอมันก็ล่อตัวคน
แม่นความแม่ค้อนครับแม่นความแม่ค้อนครับผม อืม
กินเรามันบ่ดีต่อสุขภาพ
เอาต้องคุ้ม หาแนวดีๆมาเฮ็ดกินคู่มือคู่มือแล้วก็สิอดได้บ่คาบละสามสี่คำสามสี่คำไปเดียว
อืม
<laughs> คือว่ามีนี่แล้วเยอะนี่น้ำหนักบ้ามีแปดสิบ แปดสิบจากคนน้ำหนักหกสิบโลขึ้นยี่สิบโลรวดเดียวเลย หกสิบโลขึ้นหกอ่าขึ้นขึ้นยี่สิบโลทีเดียวเลย
อ๋อจะไปหาตัดไม้มาให้พี่น้องกันเด้อบ่
ตัดไหมยัง เขาล้ามอีกบ่
จิตใจไว้
ว่า มาเฮ็ดแม่ควานเอายืนบ่เขาล้ามน่ะ
เอา
สิกินอยู่บ่เผาอีกก็ได้ตัว
เออแม่สิเอาเขามาให้แม่ทอดเขาดอก
ครับเผาอีกก็ได้ เดี๋ยวสิไปหาตัดใหม่ครับ พ่อยี่สอ
ผู้ใดตัดใหม่ให้ไปตัดใหม่ได้เด้อครับ
ก็ บ่ผมไปตัดกับพ่อยี่หนองก็ได้ผมขึ้นก็ได้เอาน้ำนี่แล้วเดี๋ยวเห็น ลำใดเอาลำนั้นโลด พอถ้าเผาขึ้นมาแม่ มานั่งเฝ้ากับมีที่เมื่อวานนี้ <laughs> มานั่งเฝ้ากับมีว่า
งานทุกข์เลยเพิ่นว่า
เลียมือรวบรวมแล้วเทพนาสมัยเมื่อวาน แซ่บสิเพิ่นบ่ เพิ่นไม่กินมันบ่มีความเข้มข้นหอมมันหวานแนวนี้นะ
อืมอืม
เดี๋ยวซื้อกะทิให้ ซื้อกะทิสดเอา
เหลือมัน
กล่องหนึ่งพ่อบ่ กะทิมันคือกันตัวก็เป็นหัวกะทิอ่ะ
ไปสองแนวเลยมัน ปองหน่วย
แม่นบ่ บักพร้าวหน่วยกับกะทิบ่
อีกกล้องหนึ่ง
โอ้ยก็ย้อนมันแซ่บเด้อ
กับบุพเพาหน่วยหนึ่ง
อืมบักพร้าวเป็นหน่วยเลย
อืม อืม
เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเองเมนูต่อไปครัวมามงัวบาน อี พี นี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ หัวปลาไหล หัวปลาไหลแก้ว ขอบคุณพระเยซูเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เป็นพระเอกของช่องแล้วปอบมิดกับสภาพร่างกายบ่ไหวเจ๊จ้อยกับข้าตับวิ่งบักว่าคู่มือผู้กวางอีกับเขาตาปลา เหลียซ้ำนี่จักสิลมหายใจจากไปน้ำกันมือได้ดอกพี่น้องว่าหยังแต่ว่าเฮาเฮาแพงกันคือเก่าตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับ